สบายดี LT Vision สปป.ลาวผ่อนปรนข้อกำหนดตรวจโรคกักตัวผู้ป่วยโควิด สิบเก้า หนังสือพิมพ์เวียงจันทร์ไทมส์ได้รายงานว่ากระทรวงสาธารณสุขของลาวได้ประกาศยกเลิกข้อจำกัดที่มีต่อผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือว่าโควิด สิบเก้า ที่ถูกปล่อยตัวออกจากโรงพยาบาลแล้วเพื่อช่วยให้พวกเขาสามารถที่จะใช้ชีวิตตามปกติโดยไม่ต้องเข้ารับการตรวจโรคหรือกักตัวเพิ่มเติมความเคลื่อนไหวดังกล่าวครับเป็นส่วนหนึ่งของแผนการปรับเปลี่ยนสู่วิถีชีวิตแบบปกติใหม่ของกระทรวงหลังจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาในประเทศลดลงรายงานระบุครับว่ากลุ่มผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วแต่ยังกังวลเรื่องสุขภาพสามารถขอคำแนะนำจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหรือสายด่วนสุขภาพได้ ท่านศรีสวัสดิ์สุตตนิรใจรองอธิบดีกรมควบคุมโรคติดต่อสังกัดกระทรวงได้เปิดเผยครับว่าได้ประกาศจุดยืนหลังทบทวนสถานการณ์ภายในประเทศพร้อมแสดงความเชื่อมั่นครับว่าประชาชนจะสามารถรับผิดชอบความปลอดภัยของตนเองและของผู้อื่นได้กระทรวงยังได้แนะนำให้ผู้ป่วยที่ไม่แสดงอาการหรือแสดงอาการเล็กน้อยกักตัวอยู่ที่บ้านเองได้เพื่อช่วยประหยัดทรัพยากรทางการแพทย์ไว้สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรง นอกจากนั้นครับกลุ่มผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศจะถูกประเมินผลตามอาการป่วยมากกว่าผลการตรวจโรค โดยผู้ป่วยที่ไม่แสดงอาการจะสามารถออกจากโรงพยาบาลได้ภายใน สิบ วันหลังพบผลตรวจเป็นบวกและไม่จำเป็นที่จะต้องตรวจโรคเพิ่มเติมส่วนผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรงสามารถออกจากโรงพยาบาลได้หลังผ่านไป สิบสาม วันในกรณีที่ไม่มีไข้หรือปัญหาด้านระบบทางเดินหายใจ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า
เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ
สบายดี